ข้าวปุ้นสีชมพู
เอ้าเฮ้ยจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อ้าวไม่ใช่ นะคะได้ของแล้วค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ค่ะ นี่ข้าวปุ้นจะมารีวิวโพนี่ที่อาน้องส่งมาให้ใช่ไหมคะ
ปั้นอยากเขา
ใช่ไหมครับข้าวปุ้นใช่ไหมครับ
เขาปั้น
เอ้ยข้าวปั้นใช่ไหมคะ ข้าวปุ้นใช่ไหมคะ
เบิ่ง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 
เดี๋ยวเรามาเปิดโพนี่กันนะ
เบิ่ง
เดี๋ยวรอสักครู่นะตัวนี้เรามากันทั้งครอบครัวนะคะเปิดไฟก่อนนะคะมันไม่สว่าง
เขาปุ้นเขาปั้น มันเหมือนติพี่ปุ้ย
มันมืด มันมืดค่ะ มันมืดค่ะ
นี่ไงเขาปุ้นปุ้นเป็นผู้
นี่ค่ะ
มากมาก เอา
อันนี้เป็นชิ้นแรกที่
ปั้นใส่เสื้อกางเกง
อันนี้มันคืออะไรอะคะ ส่งมาชื่อ เป็นชื่ออาจ๋านะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นของคุณกับปั้นนะคะ เดี๋ยว เปิดเลย เย้เรามารีวิวของนะคะ
อันนี้ของพ่อปุ้ยสิ
มันคืออะไรอะ
นี่มันนี่พ่อปุ้ยบอกว่าเอามาเป็นลูก
อ๋อ อันนี้มันน่าจะเป็นผ้าห่มอาจารย์นะ
โอ้ของพ่อปุ้ยข้าวปั้น
อ้าวเหรอของพ่อปุ้นข้าวปั้นเหรอ
เออเนี่ยชุดที่นอนของข้าวปุ้นข้าวปั้น
อ๋อเป็นชุดที่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ใช่หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่แต่ขอบคุณไว้ก่อนนะคะ
ขอบคุณไปก่อน เอา ข้าวปุ้นขอบคุณ
นี่ไงนี่ไง
ข้าวปุ้นดีใจ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
ข้าวปุ้นดีใจ
นี่อะไร อันนี้อะไร อันนี้อะไร อันนี้ใหญ่มากนะคะ
เปิดเปิดออกมาเป็นฝาโฮมข้าวปุ้นดีใจค่ะ
ใหญ่มาก ปุ้นดีใจ
เดี๋ยวเขาปุ้นขอ
ใหญ่มาก ขอปุยพาข้าวปุ้นรีวิวก่อนละกันนะ
เขายืนมึงอยู่นี่ก็ได้คุณ
นี่นะคะ
ปั้นปั้นดีใจ
อุ้ย ปั้นดีใจเหรอคะ มันคืออะไรคะปั้น นี่พิธีการเปิดเราก็ต้องแกะตรงนี้เลยนะคะ กระสอบเราจะได้ไม่เสียหายเนาะ
ปั้นดีใจ
ถุงนี้เราได้หรือเปล่านะตัวใหญ่แค่ไหนนะ
ปั้นดีใจ ปุ้น ปุ้นปุ้นเร็วเร็วปุ้น
คุณยังสะอ่อนผ้าห่มอยู่ คุณยังเหลียวผ้าห่ม
ปุ้นขอบคุณแล้วไงปุ้นชอบ
คุณรอดูนี่สินู่น อันใหญ่ก็อาจารย์อีกแกไปย่านอาจารย์ถ้าเอานิดหน่อยนึง
ปุ้นมานี่แล้วปุ้น
อ่ะน้องไม่อยากให้แย่งกันไงอ่ะน้องก็เลยเอาวันนี้มาให้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแย่ง เดี๋ยวไปแย่ง
แน่จ๋าห่มเหรอ
อันนั้น ผ้าห่มเดี๋ยวไปแย่งผ้าปูที่นอนอาจารย์ไง
ปุ้นเร็วเร็วมาออกกล้องแล้ว
เอ้า ทำไมมันเปิดช้า
หนีบเลย
เปิดนานจังเลย ปุ้น
เดี๋ยวปุ้นง่วงเดี๋ยวปุ้นง่วงนอนอีก
ง่วงนอนก่อนนะ จริงๆมันก็จะมีวิธีเปิด
นั่นเข้ากล้องก่อนค่ะ
มันก็เป็นวิธีการเปิดอยู่นะ แต่ว่าป้าปุ้ยเปิดไม่เป็น เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นสีชมพู
เสียงไม่มา
เสียงนี้คือเสียงง่วงนอนค่ะ
เสียงคำราม
เสียงนี้คือเสียงง่วงนอนของข้าวปุ้นค่ะ
วันน่ามันน่ะไม่ง่วงแล้วนั่นนั่นนั่นหนูไม่ง่วงแล้ว
อนุญาตนะ อนุญาต ป้าปุ้ยทนไม่ได้แล้วป้าปุ้ยขอแกะเลยแล้วกันขอตัดเลยแล้วกันนะ
หนูไม่ง่วงแล้วค่ะอาโถ หนูไม่ง่วงแล้วค่ะ
โอ้โห
หนูไม่ง่วงแล้วค่ะ หนูไม่ง่วงแล้วค่ะ ยังจะหน่อย
โอ้โห นี่ของใคร
ว้าว
โอ้โห นี่ของใคร
ว้าวของข้าวปุ้นสีชมพู
เอา
อะจึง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 
ตกใจเขาป้าตกใจ
ตก ดีใจตัวใหญ่มาก
โอ้ดีใจดีใจจะร้องไห้ว้า
ดีใจตัวใหญ่โอ้
โอ้โห
มาเดินก่อนเลย
นี่ เอา ทำไมอะน้องคะทำไมเขาปุ้นเขาปันร้องไห้
เขาปั้นเหรอเขาปั้นดีใจ
อะแกะแกะแกะ
ใจ
แกะถุงแกะถุงแกะถุงสิ
ยาน แกะถุงแกะถุงก่อนค่ะแกะถุงก่อน ร้องพอออกมาใคร
โอ้ โหนี่ตัวใหญ่จังเลย โพนี่ตัวใหญ่จังเลย
นานนานพวกนี้ไหม
นี่
เจ๊ขอบคุณนะ
โพนี่โพนี่ของของป้าปุ้ยตัวเล็กไปเลย
อันน่ะปวดปั้นบยานแล้ว
โพนี่ของป้าปุ้ยตัวเล็กไป
เอา
คุณ
เลย
เอา
เอาตัวไหน
ชอบไหมคะชอบไหมคะชอบไหมคะ
คุณเอาตัวไหนคะ
ข้าวปุ้นชอบไหมคะชอบไหมคะ
คุณชอบสีอะไรคะ
อ่า
เสื้อแหละ
ให้เลือกก่อนเลยค่ะ
อ่า ว้าว
เอาโอ้ยเลือกเลยค่ะ
อ้าวขอบคุณอาน้องเลยค่ะขอบคุณอาน้องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ส่งตุ๊กตาโพนี่มาให้นะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ
เขาพูดดีใจจนร้องไห้เล
โอเค ดีใจจนร้องไห้เลยแหว
ย เขาปั้นชอบมากเลย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ป้าปุ้ยกับข้าวปุ้นข้าวปั้นด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายอ๋อลืมบ๊ายบายปิดคลิปพุ่นพุ่นปิดคลิปนะ
ย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
โอ้อ่านระเบิดท่านที่ว่าน้ำมา
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
อืมแหว แหว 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 อี
ข้าวปุ้นชอบแบบนี้ค่ะข้าวปุ้นสะดวกแบบนี้ค่ะ
จ้า ว้า เอ้ยจ้าเอ๋ จ้าเอ๋
ปั้นคอหด
จ้าเอ๋ เย้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาน้องนะคะ
อย่าลืม กด subscribe กดหัวใจให้ผมด้วยตัวน้องด้วยนะคะ
ติ๊ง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 อันนี้ก็จะเป็นลูกโพนี่ค่ะ ก็เป็นลูกโพนี่ค่ะ
รู้สึกว่าป้าป้าแม่แม่อาอาจะ happy เก็บเก็บตกเก็บตก
คักกว่า เบื้องหลัง แล้ว เอาไปนอนน้ำนอง
แหว
ตกบ้าน
แหว เบอ
ภาษานี่เป็นตากิน
เบอ
มึงอันพากันกอดอยู่ว่า
เบ อเบอชอบมากเลย
คนนั้นน่ะ เหมือนแบบจ้าเอจ้าเอเลย
จ๊ะเอ๋ชอบมากเลยใช่ไหมคะ
ชอบมากค่ะจำได้ว่าพี่สวนบ่ค่อยเอาของเราแล้วเอาแต่บุญเกิดเอาแต่อัน พอแล้ว เดี๋ยวเบิ่งก็ได้ดอกน้องสวนเบิ่งเรามันมีหลายว่าสัตว์ ถ้าได้เบิ่งหลายแสดงว่ามีอยู่สัตว์
หลายอยู่ บ่หลายเอาพี่โซนน่ะบอกว่า เดี๋ยว อันงัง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 
เขาว่าเอ้ยจกปกเนาะ
อันงัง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 